ทายาทโดยสันนิษฐาน ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียงบายดาวด้วยค่ะ ทายาทโดยสันนิษฐาน คือทายาทผู้อยู่ในสายของผู้มีสิทธิ์ในการรับราชบัลลังก์หรือตำแหน่งขุนนางสืบตระกูล แต่เป็นตำแหน่งที่สามารถมีผู้มาแทนได้โดยการกำเนิดของทายาทผู้มีสิทธิ์โดยตรง หรือทายาทโดยสันนิษฐานคนใหม่ที่มีสิทธิ์มากกว่าโดยตำแหน่งนี้ขึ้นอยู่กับกฎหมาย หรือประเพณีที่จะเปลี่ยนผู้ที่มีสิทธิ์เป็นทายาทโดยสันนิษฐาน ในกรณีที่เกี่ยวกับรัชทายาทของราชบัลลังก์ทายาทโดยสันนิษฐานอาจจะเป็นพระราชธิดาในพระมหากษัตริย์ ถ้าพระราชโอรสมีสิทธิ์เหนือกว่าพระราชธิดา และพระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชโอรสหรือสมาชิกผู้ที่มีอาวุโสของสายที่มีสิทธิ์ในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชโอรสหรือธิดาตาม เมื่อทายาทผู้มีสิทธิ์โดยตรงถือกำเนิด ผู้นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์คนแรกในราชบัลลังก์และผู้สืบเชื้อสายจากทายาทผู้มีสิทธิ์โดยตรงก็จะมีสิทธิ์เหนือกว่าทายาทโดยสันนิษฐานตามลำดับการสืบสันตติวงศ์ที่กำหนดไว้ รายพระนามรัชทายาทโดยสันนิษฐานในปัจจุบัน ประเทศญี่ปุ่น พระยุพราช ฟูมิฮิโตะ อากิชิโนะโนมิยะ ประสูติเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบัน ประเทศสเปน เลโอนอร์ เจ้าหญิงแห่งอัสตูเรียส ประสูติเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คศสองพันห้า เป็นพระราชธิดา พระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบัน ประเทศกาตาร์ อับดุลเลาะห์บินฮามัด บินคอลิฟะห์ อัสซานี ประสูติเมื่อ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบัน ประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประสูติเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน คศสองพันห้า เป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐานลำดับแรกตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลสิริราช สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีพระภักขินีต่างพระมารดาสองพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญา คณะแพทย์ถวายพระประสูติโดยการผ่าตัดเมื่อแรกประสูติพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีน้ำหนัก สอง พันหกร้อยแปดสิบ กรัม ความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รอบพระเศียร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ลืมพระเนตรเวลา สิบเก้า นาฬิกา มีพระพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่าพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาภิไธย พปรทองคำ ส่วนพระนามพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้น พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระมหากรุณาธิคุณ อธิบายพระนามของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งโรจน์โชติช่วง พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ตามพระราชประเพณีในพระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อพระเจ้าหลานเธอมีพระชนมายุครบหนึ่งเดือน การศึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาในพระราชวังดุสิต ก่อนที่จะเสด็จไปทรงศึกษาต่อต่างประเทศที่โรงเรียนนานาชาติบาวาเรียใน